ความรักไม่ใช่รางวัลตอบแทนของคนที่ทำดี เพราะว่าบางทีเราก็รักคนไม่ดี และหลาย ๆ ที่คนดีๆ ก็เสือกไม่รักเรา สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า คืนนี้ผีมาตามนัด หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook และ Instagram และมาเปิดกันที่เรื่องราวของพ่อหนุ่มชาลี ที่กำลังจะสตาร์ทรถคู่ใจเพื่อไปโรงเรียน แต่รถก็สตาร์ทไม่ติดจนดอริสสาวบ้านตรงข้ามต้องมาถาม ว่าชาลีรถเป็นไรหรอ ซึ่งดอริสก็ดูจำบะหน้าอวบอิ่มน่ากินซะเหลือเกิน จนแม่ของเขาต้องตะโกนว่า ลูกเบาได้เบา แม่ขอแรงชาลีเส้นหน่อย เนื่องจากต้องขนข้าวขนของ และแม่ก็พร่ำบ่นเรื่องบ้านข้างๆ ที่ข้าวของมันรกรุงรัง เพราะไม่มีเจ้าของ เมื่อก่อนมีแพรรี่ เพื่อนบ้านที่แสนดีอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้เขาย้ายไปหาที่ใหม่แล้ว เพื่อนบ้านคนใหม่ไม่รู้เป็นยังไงทำไมไม่ชอบเก็บขยะ หน้าที่ของแม่คือการขายบ้านแถวนี้ทำให้มันน่าอยู่ ตามประสาในหน้าขายบ้าน ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอไม่สบอารมณ์เลย ซึ่งชาลีก็บอกให้แม่ใจเย็น แม่ก็รู้ว่ามันเป็นปกติของชานเมืองเวกัส คนมาและไป ไม่มีใครอยู่ที่นี่จริงหรอก เมืองเวกัสเป็นเมืองที่มีความวุ่นวาย คนเข้ามาเพื่อทำงาน กอบโกยรายได้แล้วก็จากไป บ้านแถวนี้ก็ราคาถูก ชนชั้นแรงงานมักจะมาเช่ากัน เพราะว่าใกล้เมืองใหญ่ เวกัสขึ้นชื่อเรื่องคาสิโน ยิ่งเมืองใหญ่มากเท่าไหร่ พนักงานชนชั้นแรงงานก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น และไม่มีใครจะยอมตกเป็นทาสของพวกนายทุนไปตลอดหรอกแม่ พวกเขาแค่มาทำงาน สุดท้ายก็กลับบ้านเก่า และแม่ก็บอกต่อเรื่องของเอสเขาโทรมาหลายสายแล้วนะ ลูกไปคุยกับเพื่อนบ้างเถอะ แม่ไม่อยากรับหน้าแล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าชาลีจะไม่อยากคุยกับเพื่อนคนนี้ และในจังหวะนั้นเอง ก็มีรถของเอมมี่มาถามว่าชาลีไปด้วยกันไหม ซึ่งเอมมี่ก็คือแฟนของเขา ชาลีเป็นหนุ่มเพียบพร้อมซะทุกอย่าง หน้าตาก็พอใช้ได้ มีเพื่อนที่แสนสวย มาโรงเรียนก็อยู่ในกลุ่มหนุ่มฮอต ซึ่งประกอบด้วยมาร์คและเบน กลุ่มแก๊งของพวกเขา ใครเห็นก็ต้องอิจฉา เพราะพี่มันวัยรุ่น taste ดี และเมื่อได้เวลาเข้าห้องเรียน วันนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนหลายคนไม่มา เพราะตอนเช็คชื่อหลายคนขาดเรียน แต่ชาลีก็สนใจแค่อดัมเพื่อนสนิทของเขาในวัยเยาว์เมื่อหันไปหาเอสเอสก็ส่ายหัวเหมือนกัน และเมื่อตอนเลิกเรียน ชาลีก็ไปซุมหัวกับแก๊ง taste ดี ซึ่งตอนนั้นเอ็ดก็ขอคุยเป็นการส่วนตัว เอาซามาร์กและเบนแซวเลย ว่าคนอย่างเอ็ดจะมาคุยกับพวกเราเนี่ยนะ แถมคุยเป็นการส่วนตัวเสลอไปหรือเปล่า ซึ่งเอ็ดก็บอกว่าเขาต้องคุยจริง ๆ ชาลีเลยไปคุยเป็นการส่วนตัว เอ็ดสงสัยว่าทำไมอดัมหายไป โทรก็ไม่รับ message ก็ไม่ตอบ เงียบกริบเลย ซึ่งชาลีก็บอกเป็นเรื่องปกติ ใครๆก็ขาดเรียน แต่เอ็ดนั้นมีข้อสงสัย เราควรเป็นห่วงเพื่อนไปดูเพื่อนที่บ้านกันไหม พวกเราเคยเป็นแก๊งสามเกลอสนิทกันมากดู แล้วตอนชาลีไปคบกับพวก taste ดี ก็ทำไม่สนใจใยดีพวกเขางั้นหรือ แล้วถ้านายไม่ไปแล้วก็คลิปนายในวันวาน ตอนที่เราเล่นเป็นซูเปอร์เรนเจอร์ด้วยกัน ฉันจะเอาไปโพสต์ ว่าไงล่ะชาลีจะไปหรือไม่ไป ซึ่งโดนขู่เช่นนี้ชาลีไม่อยากเสียหายเลยรับปากว่าจะไปกับเอ็ดหลังเลิกเรียนเจอกันและเมื่อถึงคราเลิกเรียนชาลีก็กลับบ้านมาพร้อมกับเอมี่และยังจุมพิษลาอีกด้วยและนั่นยังไม่สำคัญพอเท่าที่เขาได้เห็นเพื่อนบ้านที่มาช่วยซ่อมท่อแก๊สให้ซึ่งพ่อหนุ่มคนนั้นดูเหมือนจะหลีแม่เขาอยู่รูปร่างหน้าตาดีเลยทีเดียวเมื่อเข้าไปคุยก็รู้ว่าชื่อเจอรี่ซึ่งเจอรี่มาเป็นช่างในคาสิโนมีความรู้พอตัวเลยณตอนนั้นเอ็ดก็พยายามติดต่อชาลีแต่ชาลีก็ไม่ยอมรับสายอีกเช่นเคยในการสนทนาดูเหมือนว่าเจอรี่จะทำแต้มกับสาวๆเสน่ห์ล้นเหลือแต่เมื่อแยกย้ายกันชาลีก็ได้เตือนแม่ว่าอย่านะแม่ผมรู้ว่าแม่คิดอะไรอยู่ซึ่งแม่ก็บอกว่าโอเคแม่เจอผู้ชายห่วยๆมาเยอะไม่หลวมตัวกับอะไรง่ายๆหรอกอย่างเจอรี่แก่ป่านนั้นแล้วยังโสดอยู่คงเป็นเพลย์บอยฟาดผู้หญิงไม่เว้นแต่ละวันแม่ไม่มีทางไปยุ่งเกี่ยวได้หรอกจนกระทั่งบัดนั้นเอ็ดได้ส่งข้อความว่าอีก10 นาทีถ้านายไม่โผล่หัวมาคลิปนี้จะถูกโพสต์ออกนั่นทำให้ชาลีต้องรีบดิ่งตรงไปที่บ้านอดัมซึ่งมีเอ็ดรออยู่เอ็ดก็ได้แต่บ่นว่าทำไมนายมาช้ารู้ไหมว่ามันพลบค่ำแล้วยิ่งดึกก็ยิ่งอันตรายเอ็ดลอดเข้าประตูมาเพื่อเปิดประตูจากด้านในเคาะประตูและไม่มีใครเปิดรับซึ่งเอ็ดก็มาพร้อมอาวุธมากมายชาลีก็งงว่านายเป็นบ้าอะไรหรือเปล่าเนี่ยแค่มาบ้านเพื่อนต้องพกอะไรพวกนี้ด้วยหรอเอ็ดเลยอธิบายว่านายรู้ไหมเพื่อนบ้านนายคนใหม่น่ะเขาเป็นแวมไพร์ซึ่งชาลีก็หัวเราะใส่แบล็กแดคูล่าหรอเอ็ดก็บอกว่าไม่เว้ยปีศาจตัวจริงกระหายเลือดฆ่าคนไม่เลี้ยงตอนนี้ในชานเมืองเวกัสมีคนหายตัวเป็นร้อยนายรู้บ้างหรือเปล่าเนี่ยที่เอ็ดรู้เพราะว่าเขาเป็นคนที่ติดตามปีเตอร์วินเซนต์นักปราบแดคูล่าในตำนานและเอ็ดก็เล่าอีกว่า 2-3 วันมานี้เขากับอดัมได้ไปสอดส่องดูเจอรี่และมั่นใจเลยว่าหมอนั่นเป็นแวมไพร์เอ็ดดูเหมือนว่าจะคลั่งเรื่องอุปโลกนิทานหลอกเด็กซึ่งชาลีโตแล้วคงไม่เชื่ออะไรเช่นนั้นถึงแม้เอ็ดจะย้ำเตือนเช่นไรแต่ชาลีก็ไม่สนใดๆในบ้านไม่ได้เจอร่องรอยของอดัมแม้แต่เล็กน้อยครอบครัวของเขาก็ไม่อยู่อีกด้วยและถึงแม้เอ็ดจะอธิบายไปเยี่ยงไรชาลีก็ไม่สนใจใยดีเพื่อนคิดว่าเพื่อนกำลังเล่นเหมือนเด็กจนทั้งสองมีปากเสียกันนั่นทำให้เอ็ดรู้สึกว่าตนโดนหักหลังเขาเลยงอนกลับบ้านคนเดียวแต่แล้วจู่ๆก็มีรถมาชนเขาซึ่งนั่นก็เป็นฝีมือของเจ้ามาร์คที่มองเห็นเด็กเสลอแล้วทนไม่ไหวตอนกลั่นแกล้งเสียหน่อยใช่ว่าเอ็ดจะยอมง่ายๆมึงชนกูกูก็กวนตีนกลับแต่เมื่อโดนไล่หวดเอ็ดก็วิ่งหนีเยี่ยงหมาโดดข้ามกำแพงโดยทิ้งกระเป๋าเอาไว้ซึ่งในนั้นก็มีอาวุธอยู่มาร์คก็หัวเราะเยาะใจว่าเจ้าบ้านนี่ยังเล่นเหมือนเด็กเอ็ดกระโดดข้ามกำแพงแต่ทว่านี่เป็นการหนีเสือปะจระเข้เพราะเขาได้เจอกับเจอรี่เลยรีบคว้าอาวุธขึ้นมากูรู้นะว่ามึงเป็นใครไม่ต้องมาพูดดีด้วยไอ้แวมไพร์ซึ่งเจอรี่ก็ตอบว่าใช่พวกนายน่ะสอดส่องฉันมาหลายวันนายจับตาดูฉันฉันก็จับตาดูนายสมน้ำสมเนื้อกันดีไหมล่ะเอ็ดที่มีข้อมูลมากพอเลยรีบเข้าบ้านที่อยู่ตรงหน้าเขารู้ว่าแวมไพร์ไม่สามารถเข้าบ้านได้หากเจ้าของไม่เชิญแต่เจอรี่ก็ยิ้มเยาะใส่ นี่เป็นบ้านร้าง ซึ่งมันก็เป็นรังของฉัน เอ็ดดูเหมือนจะคราวซวยแล้ว เนื่องจากแวมไพร์สามารถบุกเข้าบ้านนี้ได้ ถึงแม้เอ็ดจะพยายามดิ้นรนวิ่งหนีไปชั้น2และก็โดดลงมาคิดว่าจะรอด แต่เจอรี่ก็ดักรอเขาไว้แล้ว เอ็ดที่มีแค่ลิ่มไม้กากากับไม้กางเขนก็พยายามต่อสู้เต็มที่ แต่เจอรี่ก็รู้ดีว่าในแว่นตรงนี้ไม่มีศรัทธาถือไม้กางเขนไปก็เท่านั้น เอาละพ่อหนุ่มเอ็ดฉันเข้าใจนายนะ นายเป็นคนที่โดนเพื่อนหักหลัง ฉันจะมอบพรวิเศษให้กับนาย รับชีวิตอมตะนี้ซะ ซึ่งนั่นก็ทำให้เอ็ดโดนมนต์สะกดจากวาจาพิศวงของแวมไพร์ที่เกลี้ยกล่อม และยอมโดนกัดอย่างง่ายดายเพราะรู้ว่าหนีไปก็คงไม่รอด ตัดภาพมาที่ชาลีค่ำคืนนั้นเขายังดูคลิปเก่าๆวันที่เราเป็นฮีโร่ด้วยกัน ซึ่งมันก็สนุกดี แต่แล้วเมื่อถึงคราที่เอมี่มารับเขาก็แต่งตัวไปโรงเรียน แต่วันนี้ดูเหมือนว่าเอ็ดจะไม่มาด้วยทำให้ชาลีเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่เอ็ดพูดมันจะเป็นความจริงเย็นวันนั้นเขาเลยไปที่บ้านของเอ็ดไปเจอกับพ่อแม่เอ็ดซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้เจอกันมานานพอควรเลย และเมื่อถามถึงเอ็ดพ่อกับแม่ก็ไม่รู้ น่าจะไปโรงเรียนตั้งแต่เช้า ชาลีเลยอ้างว่าจะขอไปเอาหนังสือในห้องเอ็ดซะหน่อย ซึ่งพ่อแม่ก็ไม่คิดอะไร เพื่อนๆเคยคบมาหาสู่กันขึ้นไปเลยลูก ชาลีได้เห็นห้องของเอ็ดก็ดูผวา เนื่องจากในนี้มันมีแต่ของขลังที่ไว้ปราบแวมไพร์ทั้งลิ่ม ดาบ ไม้กางเขน และกระเทียม ชาลีจำได้ว่าเอ็ดมีหลักฐานอยู่ในคอม เขาเลยเปิดคอมจนไปเจอไฟล์ของเจอรี่ ในนั้นมีคลิปวิดีโอที่เอ็ดกับอดัมไปสอดส่องบ้านของเจอรี่ แต่ทว่าในคลิปไม่เจอใคร เพราะว่ากล้องไม่สามารถจับภาพแวมไพร์ได้ แต่ถังขยะถูกเปิดออกโดยไม่มีใครเห็น รถก็ขับเคลื่อนโดยไม่มีคนขับ ในคลิปเอ็ดก็อธิบายว่าเขามองเห็นเจอรี่แน่ๆ นั่นทำให้ชาลีปักใจว่าคนข้างบ้านนั้นเป็นแวมไพร์แล้วในเย็นวันนั้นเองก่อนที่ชาลีจะเข้าบ้านจู่ๆเจอนี่ก็เข้ามาทักทาย บอกว่ามีอะไรให้ช่วยหน่อย คือฉันนัดสาวมาบ้าน แต่เครื่องดื่มมันหมดนายพอมีให้ยืมไหม เดี๋ยวซื้อมาชดให้ ชาลีเองก็ตื่นเต้น แต่ก็พยายามเก็บอาการ บอกว่ารอแป๊บเดียวมา ซึ่งเจอรี่ก็เข้ารั้วบ้านมา แต่ชาลีก็รู้ว่ามันเข้ามาได้แค่ในรั้ว มันเข้ามาในบ้านไม่ได้ ถ้าชาลีไม่ได้เชิญ ชาลีที่เลิ่กลั่กก็ทำขวดแตก เจอรี่ก็อาสาที่จะช่วยเก็บ แต่ชาลีบอกว่าไม่ รออยู่นั่นแหละ และเขาก็เอาของมาให้ ก่อนจากไป เจอรี่ดูเหมือนว่าจะจับพิรุธได้เลยพยายามชวนคุย เผื่อว่าชาลีจะเผลอชวนเข้าบ้าน นี่ไอ้หนุ่ม ฉันมีอะไรจะสอนตามประสาคนแก่นะ ผู้หญิงสมัยนี้มันง่าย โดยเฉพาะสาวที่ฉันพามา มันสุดสะบึมที่สุดเลย นายที่อยู่กับแม่ต้องระวังผู้ชายแบบฉันนะ อย่าว่างั้นงี้เลย เจนแม่นายก็ไม่ธรรมดา นายมันโชคดีชะมัดที่มีแม่แบบนั้น และอีกอย่างแฟนสาวนายไปได้มาจากที่ไหนอ่ะ แบบนั้นหาได้ยากเลยนะ ฉันก็ไม่รู้ว่านายมีดีอะไร แต่นายเป็นหนุ่มที่โชคดีมาก ดูแลรักษาพวกเขาไว้ให้ดีล่ะ ซึ่งชาลีก็อ้อพูดไปตามมารยาทก่อนที่เจอรี่จะถอดใจ กลับไปยังบ้านของตน และเมื่อชาลีกลับขึ้นบ้านเอมมี่ก็รออยู่บนเตียงแล้ว ซึ่งไม่ต้องบอกว่าเธอมาทำอะไรเอมมี่กำลังจะมีอารมณ์แต่ชาลีหมกมุ่นเรื่องเพื่อนบ้านที่ย้ายมาใหม่และเมื่อส่องกระจกหน้าต่างก็เห็นว่าสาวที่เจอรี่นัดมานั่นคือดอริสเพื่อนบ้านของเขาเองสวยแล้วไงชาลีพยายามจะหาทางช่วยแต่เอมมี่ก็เร้าหรือขึ้นเตียงกันเถอะที่รักซึ่งชาลีก็บอกว่าไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีอารมณ์แต่ดูนั่นสิและเจอรี่ก็เห็นว่าชาลีแอบมองมาเอมมี่เริ่มไม่พอใจให้ท่าขนาดนี้นายยังไม่มาเอาอีกงั้นกลับบ้านก่อนล่ะเชิญนายมีความสุขกับการเฝ้ามองคนข้างบ้านไปละกันชาลีก็เผลอหลับไปแต่เมื่อเวลาประมาณตี 5เขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องดังเลยโทรไปแจ้งตำรวจบอกว่ามีเสียงกรีดร้องมาจากข้างบ้านซึ่งตำรวจก็มาอย่างรวดเร็วแต่เจอรี่ก็หัวแหลมพอบอกว่าผมเชิญสาวมาที่บ้านเธอกรีดร้องดังไปหน่อยคือเราเล่นท่าแปลกกันซึ่งตำรวจก็หัวเราะชอบใจคงจะมีคนเข้าใจผิดแล้วเนาะและเมื่อตำรวจจากไปได้ไม่นานชาลีก็เห็นว่าเจอรี่ได้ขับรถออกไปเขาเลยบุกไปที่บ้านของมันเพื่อที่จะไปช่วยดอริสเขาได้ search วิธีการงัดกุญแจประตูจาก Google แต่ก็จำได้ว่าแพรรี่เจ้าของบ้านเก่าชอบซุกซ่อนกุญแจอยู่แถวนี้ซึ่งมันก็โป๊ะเชะเขาสามารถเข้าไปได้อย่างง่ายดายบ้านหลังนี้ดูพิศวงชอบกลมีตราสัญลักษณ์และเทียนห้องก็ติดฟิล์มมืดเพื่อไม่ให้แสงสว่างเข้ามามันยังมีเครื่องบูชาต่างๆนานาเขาเลยเก็บรูปเอาไว้เป็นหลักฐานซึ่งนั่นก็ยังไม่เท่ากับชุดตำรวจที่เขาเห็นในตู้และทันใดนั้นเองเจอรี่ก็ขับรถกลับเข้ามาชาลีเลยซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าทำให้เขาบังเอิญเจอกับห้องลับหลังตู้ที่ซุกซ่อนเอาไว้ที่นี่เปรียบดังห้องขังเรียงรายทุกบานประตูมีกุญแจเสียบอยู่ยกเว้นห้องของดอริสเพื่อนบ้านกำลังขอความช่วยเหลือชาลีรีบหาวิธีงัดประตูแต่มันก็ไม่สำเร็จเสียทีจนกระทั่งเสียงเท้าของเจอรี่ได้ดังเขาเลยรีบหลบซ่อนตัวเจอรี่มาเอาเหยื่อของตนไปสวาปามซึ่งดอริสก็ขอให้ชาลีซ่อนเงียบเอาไว้หลังจากที่มันอิ่มเอมเจอรี่ก็ลงกลับไปดูทีวีอย่างสบายใจเปิดโอกาสให้ชาลีงัดแงะประตูของดอริสพยายามอุ้มเธอในสภาพที่สะบักสะบอมลัดเลาะเพื่อหาทางออกแต่ดูเหมือนว่าเจอรี่เจ้าแวมไพร์ตัวร้ายจะรู้ว่ามีแขกมาเยือนแต่เขากลับไม่ทำใดๆทำเหมือนไม่รู้ไม่เห็นชาลีเลยสามารถพยุงดอริสออกจากบ้านได้อย่างง่ายดายแต่ทว่าเมื่อพระอาทิตย์สาดส่องปะทะเนื้อหนังของดอริสร่างของเธอก็ได้สูญสลายไปเอาซะชาลีอึ้งทำอะไรไม่ถูกจนกระทั่งแม่มาบอกว่าได้เวลาไปเรียนแล้วชาลีก็ย้ำเตือนกับแม่ว่าอย่าไปยุ่งอะไรกับเจอรี่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามชวนเขาเข้าบ้านเด็ดขาดซึ่งแม่ก็เข้าใจแม่แก่แล้วนะไม่ใช่พวกวัยรุ่นใจแตกเมื่อถึงคราวต้องไปโรงเรียนชาลีก็ไม่เข้าเรียนหมกมุ่นกับการหาข้อมูลในห้องสมุดถึงแม้แฟนจะมาตามไปกินข้าวด้วยกันเขาก็บอกว่าไม่ว่างจากคำพูดของชาลีทำให้เอมมี่น้อยใจ มาชวนขนาดนี้ไม่ยอมไปด้วยกัน หรือชาลีจะมีคนอื่น เอมมี่มีอาการงอนอย่างเห็นได้ชัด ส่วนชาลีที่ตามสืบค้นเรื่องปีเตอร์วินเซนต์ก็ได้รู้ถึงที่อยู่ และโชว์แสดงของเขาอยู่ไหน เลยปลอมตัวเป็นนักศึกษา เพื่อขอเข้าไปสัมภาษณ์ เมื่อได้เข้าบ้านของปีเตอร์ก็ต้องตกตะลึง ในนี่มันของแท้แน่ เนื่องจากมีของสะสมอยู่มากมาย มีทั้งวัตถุต้องสาปอุปกรณ์วิญญาณสิงสู่ โดยมีจินเจลคอยให้คำแนะนำแต่เมื่อได้เจอกับปีเตอร์วินเซนต์จริงๆ ก็ทำให้รู้แล้วว่าเจ้านี่มันจอมปลอมทั้งเสื้อผ้าหน้าผมก็เต็มไปด้วยเมคอัพ มันไม่มีของจริงอยู่เลย แถมปีเตอร์ยังไม่เชื่อในสิ่งที่ชาลีกล่าว ว่าเขาได้ไปเจอของจริงมา คุณเคยปราบเดคูล่าให้คำแนะนำผมหน่อย ปีเตอร์เห็นว่าชาลีนั้นเป็นเด็กเลี้ยงแกะเลยไล่เขาออกไป ถึงแม้ชาลีจะเร้าหรือขอให้เขาดูหลักฐานพวกนี้ สุดท้ายก็โดนจินเจลลากตัวเขาออกไป ไม่รู้ว่านายปีเตอร์คนนี้จะเป็นหมอผีจริงหรือเปล่า แต่เห็นได้ชัดว่าปีเตอร์นั้นหวาดกลัวกับสิ่งที่ชาลีได้กล่าว เมื่อกลับมาถึงบ้าน ชาลีก็เตรียมรับมือ พร้อมป้องกันเต็มรูปแบบ เพราะว่าถ้าตกกลางคืนเมื่อไหร่ ช่วงนั้นจะเป็นช่วงเวลาออกล่าของมัน ตัดภาพมาที่มาร์คและเบน เพื่อน taste ดีของชาลีก็คิดจะออกมารับเพื่อนไปเที่ยว แต่ทว่าก็มีพ่อหนุ่มเจอรี่มาทักทายเสียก่อน ซึ่งนั่นก็ทำให้เขาทั้งสองโดนจัดการในรถอย่างง่ายดายตอนนี้ดูเหมือนว่าเจอรี่จะมุ่งเน้นเป้าหมายไปที่ชาลีและคนรอบข้าง ชาลีที่กำลังเตรียมพร้อมอาวุธจู่ๆแม่ก็มาเรียกหา เนื่องจากมีคนอยากเจอ ชาลีก็บ่นว่าอย่านะ อย่าให้ใครเข้าบ้านมา แต่เมื่อลงไปด้านล่าง นั่นคือเอมมี่ เอมมี่มาตามง้อ แต่ชาลีก็ทำเป็นเหมือนเฉย เนื่องจากเขามีเรื่องต้องโฟกัส เอมมี่เริ่มสั่นเครือต่อความสัมพันธ์ อ่อยขนาดนี้ผู้ชายยังไม่เอา มีใครบ้างจะทนไหว แต่แล้วทันใดนั้นเอง เจอรี่ก็มาเคาะประตู บอกว่าเจน นี่ผมเองเจอรี่คนข้างบ้าน ผมมีเรื่องต้องเล่า ความจริงก็ไม่มีอะไรมากหรอก ลูกชายของคุณคุกคามผม เขาบุกไปในบ้านของผม ออกมาคุยกันหน่อยได้ไหม ซึ่งชาลีก็ห้ามแม่ ว่าอย่าออกไปคุยกับมัน เจอรี่กำลังมุ่งเน้นบุก ในเมื่อเข้าบ้านมาไม่ได้ เขาเลยหาทางอื่น หยิบพลั่วมาขุดดินเพื่อหาท่อส่งแก๊ส ในขณะที่ชาลีกำลังเตรียมรับมือ ไม่รู้เลยว่าภัยกำลังคืบคลาน เพราะว่าเจอรี่ได้ตัดท่อแก๊สและจุดไฟนั่นทำให้บ้านระเบิดตุ้ม บ้านไม่ใช่ safe zone อีกต่อไป ชาลีเลยพาแม่และแฟนขึ้นรถเพื่อหนีไปให้ไกล เจอรี่ดูเคียดแค้นอย่างหนัก และเขาก็หิวกระหายมากด้วย ตัดภาพมาที่รถที่แม่ขับจู่ๆมอไซค์ของชาลีก็ลอยล่องมา ดูเหมือนว่าเจอรี่จะใช้กำลังมหาศาลโยนมอไซค์ลอยละลิ้ว โชคดีที่ทุกคนยังไม่เป็นไร แม่จำเป็นต้องออกนอกหมู่บ้าน และซักถามลูกชายว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น แต่ชาลีก็ไม่อาจอธิบายได้ แม่ตัดสินใจแจ้งตำรวจ แต่แล้วจู่ๆรถของเจอรี่ก็เข้ามาชน เจ้านี่มันบ้าไปแล้ว ท้ายที่สุดชาลีก็ต้องบอกกับแม่ ว่าเจ้านั่นไม่ใช่คน มันคือแวมไพร์และเมื่อเจอรี่มาตัดหน้า ชาลีก็ขอให้แม่ตัดสินใจชนมัน มันไม่ตายหรอกแม่ มันเป็นแวมไพร์มันไม่ใช่คน ถ้าแม่ไม่ทำอะไรสักอย่างมันเอาเราตายแน่ แม่เลยเหยียบคันเร่งเพื่อซัดร่างเจอรี่อย่างรุนแรงพวกเขาคิดว่าจะรอดแต่เปล่าเลยเพราะว่าเจ้าเจอรี่ได้เกาะท้ายรถและตอนนี้มันกำลังถลุงจากด้านล่างเพื่อบุกเข้ามาด้านบนโดยการกระทำของมันทำให้แม่และเอมมี่เชื่อเลยว่าเจอรี่ไม่ใช่คนคราวซวยกำลังเข้ามาใกล้รถไม่รู้จะไปได้ไกลแค่ไหนแต่แล้วทันใดนั้นเองกลับมีรถคันหนึ่งพุ่งชนพวกเขาจากด้านหลังคนขับที่ไม่รู้อิเนอิเนก็มาด่าทอพวกคุณเป็นบ้าอะไรมาจอดรถกลางถนนไฟท้ายก็ไม่มีทันใดนั้นเองเจอรี่ก็คลืบคลานลุกขึ้นมาทำให้ชายที่อยู่ตรงหน้าตกตะลึงกับกำลังที่มหาศาลและใบหน้าที่น่าเสียของมันเจอรี่พุ่งเข้าไปจัดการชายคนนั้นทำให้ชาลีมีเวลาในการจัดเตรียมอาวุธในการต่อกรกับมันชาลีมีไม้กางเขนซึ่งเจอรี่ก็มาเกลี้ยกล่อมว่าไม้กางเขนทำอะไรฉันไม่ได้หรอกตราบใดที่ตัวนายไม่มีศรัทธานายไม่เคยเชื่อด้วยซ้ำว่าแวมไพร์มีจริงนายหักหลังเพื่อนยอมให้เพื่อนตายและตอนนี้ก็เหลือแค่นายกับแม่แม่และแฟนที่สะสวยของนายนายไม่ต้องกลัวฉันแค่จะมอบชีวิตที่เป็นนิรันดร์ให้กับนายเอาละชาลียอมสยบแต่โดยง่ายด้วยเถิดแต่ชาลีก็ฮึดใจสู้ทำให้อาวุธในมือเริ่มคลามมากขึ้นไม้กางเขนได้แผดเผามือของมันแต่เจอรี่ก็ไม่ยอมปล่อยมือไฟที่แผดเผาไม่อาจทำให้เขาตายได้ชาลีกำลังจะแพ้พ่ายแต่โชคยังดีที่แม่ได้นำอาวุธมาปักคาอกมันถึงแม้จะไม่โดนหัวใจแต่ก็สร้าง damage ได้มากมายแต่แม่ก็สลบไปด้วยความตกใจชาลีเลยพาแม่กับแฟนขึ้นรถชายแปลกหน้าคนนั้นเพื่อหลบหนีในส่วนเจอรี่ถึงแม้เขาจะดิ้นรนด้วยความเจ็บปวดแต่ตราบใดที่ไม่แทงที่หัวใจหรือไม่ก็โดนไฟแผดเผาเขาก็สามารถฟื้นฟูร่างตัวเองและอีกไม่นานมันจะกลับมาตัดภาพมาที่ปีเตอร์วินเซนต์หลังจากที่ดื่มเพื่อย้อมใจก็มาดูข้อมูลที่ชาลีทิ้งเอาไว้จนได้เห็นรูปที่มันคลับคล้ายคลับคลากับสัญลักษณ์ที่เขาเคยเก็บทำให้เขาเชื่อเลยว่าชาลีไปเจอของจริงตัดภาพมาที่ชาลีกับเอมมี่ที่ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลชาลีได้รับการติดต่อจากปีเตอร์ให้ไปเจอเขาโดยเร็วที่สุดซึ่งเอมมี่กับชาลีก็รีบร้อนไปปีเตอร์บอกว่าจะให้แค่ข้อมูลแต่จะไม่เข้าไปสู้ด้วยตราที่นายให้ดูมันเป็นสัญลักษณ์ของชนเผ่าที่มีมาเนิ่นนานเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิมจากเมดิเตอร์เรเนียนทำรังใต้ดินชอบฆ่าเหยื่อช้าๆเก็บเอาไว้ให้ตายทั้งเป็นก่อนหลายวันพวกกินจุกจิกพวกมันอยู่กันเป็นเผ่ามันจะเปลี่ยนคนให้กลายเป็นพวกให้มากที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ซึ่งเอมมี่ก็อยากรู้ว่าจะจัดการมันยังไงปีเตอร์ก็บอกว่าเธอสองคนหรอไม่มีทางหรอกเป็นไปไม่ได้เผ่าพันธุ์นี้มันแกร่งมากคงต้องใช้ทั้งกองทัพเพื่อจัดการมันในจังหวะนั้นปีเตอร์ได้รับสายจากจินเจลบอกว่ามีคนมาส่งของซึ่งจินเจลก็ขี้เกียจลงไปเอาเลยขอให้คนส่งขึ้นมาได้เลยซึ่งชาลีก็เอะใจว่าคุณสั่งของมาป่านี้หรอนี่มันดึกมากแล้วนะปีเตอร์ยังชะล่าใจโดยที่หารู้ไม่ว่าเด็กส่งของที่ว่านั้นคือเอ็ดเพื่อนรักที่แปลเปลี่ยนเป็นแวมไพร์ซึ่งก็มาพร้อมความเครียดแค้นที่ชาลีเพื่อนรักไม่ยอมช่วยเขาในตอนที่มีโอกาสจนเขาต้องมาอยู่ในร่างนี้และเมื่อเอ็ดเข้ามาได้เขาเลยโทรบอกคนด้านล่างว่าขึ้นมาได้เลยซึ่งนั่นก็คือเจอรี่ที่รอคำเชิญจากคนด้านใน เมื่อมีคนเชื้อเชิญแวมไพร์ก็สามารถเข้าสู่ใต้ชายคาอย่างง่ายดายปีเตอร์รีบวิ่งหนีเพื่อเข้าห้องหลบภัยกดสวิตช์ให้ประตูมันปิดเอ็ดเข้ามาโจมตีปีเตอร์แต่ก็โดนประตูหนีบจนแขนขาดในส่วนของชาลีและเอมมี่ก็ใส่ตีนหมาผู้วิ่งหนีเอ็ดที่ไม่สามารถทำอะไรปีเตอร์ได้เลยเปลี่ยนเป้าหมายไปหาเพื่อนรักกับแฟนตัวแสบที่ทำให้เพื่อนกูเปลี่ยนไปชาลีและเอมมี่ได้แต่หลบซ่อนตัวหาโอกาสที่เหมาะผลักตู้ทับมันอย่างหนักแต่ตู้แค่นี้ทำได้แค่ถ่วงเวลาให้เอมมี่หนีไปชาลีจะประจันหน้ากับมันเองในนี้มีอาวุธอยู่มากมายซึ่งชาลีก็เลือกใช้ขวานที่ถูกประดับอยู่ที่ผนังขวัดแกว่งไปมาแต่เอ็ดก็สามารถหลบหลีกบินไปมาอย่างรวดเร็วแต่แล้วก็โดนจามเข้าที่หัวในส่วนของเอมมี่แทนที่เธอจะหนีกลับคว้าอาวุธปืนกระสุนเงินเพื่อเตรียมพร้อมในการต่อสู้และก็เซอร์ไพรส์เจอรี่ได้มาเจอตัวเธอเข้าซึ่งเธอก็ลั่นไกอย่างแม่นยำแต่ทว่ากระสุนเงินมีไว้ใช้กับมนุษย์หมาป่ามันไม่มีผลต่อแวมไพร์และด้วยความโชคดีเอมมี่ได้เจอกับถ้วยแก้วที่มีน้ำมนต์อยู่ด้านในเลยใช้มันสาดใส่ตัวเจอรี่ทำให้มันร้อนแผดเผาและเธอก็วิ่งหนีต่อตัดภาพมาที่เอ็ดที่โดนขวานจามที่คอแต่นั่นก็ยังไม่ทำให้เขาตายมันสามารถคืนสภาพและก็โจรเข้ามาล็อกคอชาลีอยากจะเปลี่ยนชาลีมันเป็นพวกด้วยกันเราจะได้เป็นเพื่อนกันตลอดไปชาลีไม่สามารถดิ้นรนจนกระทั่งได้รับความช่วยเหลือจากเอมี่เปิดโอกาสให้ชาลีได้เอาลิ่มที่อยู่แถวนั้นปักเข้าสู่หัวใจของเพื่อนรักยอมเสียน้ำตาเพื่อเอาชีวิตรอดปล่อยให้เพื่อนแหลกสลายกลายเป็นผุยผงชาลีนั้นเศร้าใจมากแต่ชีวิตก็ต้องดิ้นรนต่อไปลงลิฟต์ไปยังเบื้องล่างที่นี่มีผับและผู้คนอยู่มากมายทั้งสองจะใช้ฝูงคนเหล่านี้ในการหลบซ่อนแต่ทว่าไม่ง่ายเลยเพราะว่าพวกคนเหล่านั้นทำให้ทั้งสองนั้นแยกออกจากกันมือที่จับกันอย่างแน่นแฟ้นได้หลุดและเจอรี่ก็เข้ามาเจอตัวเอมมี่ชาลีที่จะเข้าไปช่วยแต่ก็ต้องเจอกับการ์ดเนื่องจากชาลีอายุไม่ถึงเลยถูกเชิญออกไปด้านนอกทำให้ชาลีต้องทนเห็นว่าเอมมี่นั้นกำลังถูกแปลเปลี่ยนถูกบังคับให้กินเลือดของเจอรี่และยอมโดนกัดอย่างง่ายดายตอนนี้ชาลีเหลือตัวคนเดียวท้ายที่สุดเขาก็มาหาปีเตอร์วินเซนต์ผู้อุปโลกและโง่เขลาหวาดกลัวจนขี้เลือดขึ้นสมองกลัวแม้กระทั่งชาลีไม่รู้ว่าชาลีเป็นแวมไพร์หรือเปล่าชาลีเลยขอให้เขาดูกล้องในกล้องนั้นยังปรากฏตัวชาลีชัดเจนปีเตอร์เลยให้คำแนะนำว่าทางที่ดีที่สุดคือการหลบหนีครั้งก่อนที่ฉันรอดมาได้เพราะฉันใส่ตีนหมาวิ่งหนีสุดชีวิตเลยทำให้รอดพ้นไม่คิดจะกลับไปอยู่สถานการณ์นั้นอีกชาลีก็เกลี้ยกล่อมปีเตอร์ว่าถ้าเราร่วมมือกันอาจจะมีโอกาสชนะแฟนฉันโดนมันกัดกลายเป็นพวกมันฉันไม่เหลืออะไรแล้วหรือนายไม่มีความรักปีเตอร์ก็บอกว่าเห็นใจแต่มันให้ทำไงได้ล่ะชาลีก็บอกว่าถ้าเราโดนจัดการหมดคิดว่าคุณจะรอดเป็นคนที่สองมันจะปล่อยให้คุณเอาเรื่องของมันไปโพธนางั้นหรือแล้วแผนเป็นไงล่ะปีเตอร์ได้เอ่ยถามชาลีซึ่งชาลีก็ไม่รู้เหมือนกันคุณนั่นแหละที่ต้องแนะนำปีเตอร์เลยบอกว่าต้องใช้ไฟเผามันทั้งเป็นถึงแม้ไม่ทำให้มันตายแต่ไฟก็ทำให้มันอื้ออึงเชื่องช้าและเปิดจังหวะทำให้ปักหัวใจมันได้แต่ชาลีก็เอะใจ ถ้าตัวมันมีไฟท่วมแล้วจะปักหัวใจมันยังไงล่ะลำบากและสิทีนี้แผนก็ไม่มีแต่ก็ต้องลุยชาลีเชื่อมั่นเช่นนั้นปีเตอร์เลยมอบอาวุธให้อาวุธชิ้นนี้เป็นของเซนต์ไมเคิลปลุกเสกถ้าฆ่าแวมไพร์ด้วยลิ่มนี้เหยื่อของมันจะคืนสภาพกลับอาจจะช่วยแฟนนายได้ปีเตอร์ก็อวยชัยขอให้นายโชคดีชาลีกลับไปหาแม่รอเวลาจนรุ่งสางเพราะการบุกโจมตีในช่วงกลางวันอาจจะเป็นแผนที่ดีที่สุดเมื่อได้เวลาเขาก็ไปซื้อหาอาวุธไม่ว่าจะเป็นอาวุธระยะประชิดระยะไกลชุดเกราะพร้อมในการออกรบบุกเดี่ยวเข้าถ้ำแวมไพร์ณที่บ้านของเจอรี่ทันทีที่เขาเข้าไปได้ก็ทุบกระจกเพื่อให้แสงสว่างเข้ามาและตามหาให้เจอว่าเอมมี่อยู่ไหนซึ่งเสียงของเอมมี่ก็ตอบรับว่าเธอถูกขังอยู่ในห้องซึ่งชาลีหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอจนกระทั่งมาเจอกับปีเตอร์ปีเตอร์ก็ให้คำแนะนำว่าพวกนี้ชอบอยู่ใต้ดินนี่ไงประตูกลฉันชอบใช้ในนั้นจะมีอะไรถ้าไม่ลองไปดูก็คงไม่รู้ทั้งสองได้ร่วมมือกันลงเข้าไปอย่างเบื้องล่างนี่เป็นห้องลับที่กว้างใหญ่อย่างกระถ้ำที่ถูกสรรสร้างเป็นที่อาศัยชั้นดีสำหรับแวมไพร์และชาลีก็ได้ยินว่าเสียงของเอมมี่ดังมาจากข้างล่างนี้เลยพยายามออกตามหาเดินอย่างระมัดระวังแต่ทว่าเจอรี่ก็ห้อยโหนมาจากด้านบนสัตว์ร่างตัวปีเตอร์ลอยและเลี้ยวทำให้ทั้งสองนั้นแยกออกจากกันเจอรี่ให้ความสนใจกับปีเตอร์การแยกเหยื่อเพื่อฆ่าทีละรายมันง่ายมากกว่าจากประสบการณ์และเจอรี่ก็จำปีเตอร์ได้คราวก่อนในวิ่งหนีห่างจุดตูดไปไม่คิดว่านายจะกลับมาเจอฉันซึ่งปีเตอร์ก็ไม่หวาดกลัวแวมไพร์เขามีอาวุธเพียบพร้อมของขลังต่างๆนานาและนี่ก็คือปืนลูกซองลั่นไกใส่ตัวเจอรี่ดอกแล้วดอกเล่าแต่มันก็ไม่เป็นไรจนทว่าปีเตอร์เองเป็นผู้พลาดท่าหกล้มจนไม่สามารถรับมือได้ในส่วนของชาลีท้ายที่สุดเขาก็ได้เจอกับเอมมี่ที่ถูกขังเอาไว้ใต้นี้ทั้งสองได้กอดกันด้วยความใคร่และคิดถึงโดยที่ชาลีก็ไม่ทันระวังว่าหญิงสาวที่อยู่เบื้องหน้าไม่ใช่เอมมี่ที่เขารู้จักด้วยฤทธิ์ของแวมไพร์ทำให้เธอแปลเปลี่ยนมีจิตใจที่ชั่วร้ายถึงแม้จะเคยรักกันแต่เอมมี่ที่มีความกระหายเลือดก็พร้อมจะกลืนกินผู้ชายที่อยู่ตรงหน้าตัดภาพมาที่ปีเตอร์เจอรี่เห็นจังหวะในการโจมตีแต่เขากลับใช้แค่ก้อนหินซัดใส่หัวของปีเตอร์มันแทบจะไม่เจ็บอะไรเลยแต่ก็มีเลือดไหลนองด้วยกลิ่นคาวเลือดที่ลอยละล่องในอากาศมันได้ปลุกข้าทาสบริวารแวมไพร์ที่หลับไหลอยู่ใต้พื้นดินมันมากันเป็นกองทัพตามที่ข้อมูลที่ปีเตอร์เคยกล่าวว่ามันอยู่กันเป็นฝูงแต่ก็ใช่ว่าปีเตอร์จะกลัวเพราะว่าเขามีปืนกลบรรจุไม้แหลมเอาไว้ฆ่าแวมไพร์โดยเฉพาะของเก่าที่มาพร้อมกับความขลังแต่ก็มาด้วยอายุการใช้งานที่ยาวนานทำให้ปืนพังในส่วนของชาลีที่กำลังลงกลแฟนสาวเขาก็ได้ตั้งสตินำลิ่มไม้แทงท้องเธอเอมมี่ก็หัวเราะเยาะเย้ยว่านายทิมพลาดไม่โดนหัวใจ ซึ่งชาลีก็ตั้งใจไม่คิดจะฆ่าเธออยู่แล้วเพราะว่าเป้าหมายเดียวของชาลีนั่นก็คือหัวหน้าแวมไพร์อย่างเจอรี่ชาลีที่ไปช่วยปีเตอร์ที่กำลังอยู่ในสภาพที่วิกฤตทั้งสองชนหลังกันปกป้องกันและกันและเมื่อชาลีได้ปืนแทนที่เขาจะยิงแวมไพร์เขากลับยิงขึ้นไปบนเพดานทำให้แสงตะวันสาดส่องลงมาซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขามี space ในการรับมือมากขึ้นเหลียวล้อตัวกระจอกโดนจัดการไปทีละรายและแล้วแขกพิเศษก็ได้มาเยือนนั่นคือมาร์คเพื่อน taste ดีของชาลีที่ตอนนี้ไม่ใช่คนเจอรี่เข้ามาเกลี้ยกล่อมชาลีว่านายควรมาเป็นพวกกับเรานายทั้งชาญฉลาดและมีความกล้าเอาละเพื่อนฟังฉันเอาไว้ให้ดีเอมมี่นั้นเป็นคนสวยยากเกินจะห้ามใจถ้านายมาเป็นพวกเราจะได้อยู่กันนิรันดรฉันให้เวลานายตัดสินใจไม่ต้องรีบเพราะว่าถ้าพระอาทิตย์ตกเมื่อไหร่นั่นเป็นเวลาที่นายจะมาเป็นพวกเราซึ่งณตอนนั้นเจอรี่ก็ได้ยั่วสวัสชาลีโดยการกรีดหัวนมตัวเองให้เอมมี่ดื่มดังเลือดชาลีดูเหมือนจะคล้อยตามแต่เปล่าเลยนั่นแค่กลลวงเพราะเขาได้จัดเตรียมเสื้อพิเศษที่เพื่อไว้ใช้ในการนี้โดยเฉพาะและขอไฟแช็กจากปีเตอร์จุดไฟที่ตัวเองเพราะชุดของเขามีน้ำมันอยู่ท่วมตัวทำให้ไฟมอดไหม้และมนุษย์ไฟผู้นี้ก็พุ่งทะยานเป็นคนไฟบินเข้าไปโอบกอดเจอรี่ทำให้มันร้อมรุ่มและโดนแผดเผาและอย่างที่ปีเตอร์เคยบอกไฟทำให้มันอื้ออึงและเชื่องช้าปีเตอร์ก็ระดมโจมตีลั่นไกรัวๆคอย support ชาลีอยู่แนวหลังและนั่นก็ทำให้ชาลีสามารถใช้ลิ่มไม้ที่ปลุกเสกโดยเซนต์ปีเตอร์ปักเข้าไปที่อกของมันหัวใจของมันแหลกสลายร่างกายกลายเป็นผุยผงและอาถรรพ์ของปีศาจแวมไพร์ก็ได้หายไปด้วยมนต์ขลังคนที่เคยโดนเจอรี่กัดก็กลับกลายสภาพมาเป็นดังเดิมรวมถึงเอมมี่มาร์คและคนอื่นๆถึงแม้ชาลีจะได้รับบาดแผลแต่ท้ายที่สุดเขาก็ได้โบ๊ะบ๊ะกับแฟนที่เป็นที่รักบนคอนโดที่สูงตะงาในห้องของปีเตอร์วินเซนต์และแล้วหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย